โอเคนะครับ ก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็เราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man นะครับ วันนี้เพื่อนๆอาจสงสัยนะครับว่าผมมาทำอะไรนะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิว ID สายประหยัด ที่ไม่รู้ว่าจะประหยัดหรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
こんなに強くなったんですもの。
ก็มารีวิวแบบชัดเจนกันนะครับ ก็ช่วงนี้ผมก็ไม่มีคลิปจะลงนะครับ ก็เริ่มจากยุงแดง ตอนนี้ผมก็ ทำการเริ่ม ที่จะหยุดปั้นแล้วนะครับ ก็จะไม่มีอะไรเท่าไหร่แล้ว ช่วงนี้ก็จะพยายาม อัพยุงแดงให้ได้ 5 ดาวเหลืองนะครับ แล้วก็จะพยายามดันให้ขึ้นกรอบแดงบวก1
一度倒したらきっちり息の根を止めるまでやらないとダメ。
ต่อไปก็เป็นฟินิกแมนนะครับ ตัวนี้ผมก็จะปั้น ไม่เยอะนะครับ ก็จะเปิด แผ่นทักษะแค่ 3 ช่องนะครับ แล้วก็เซตก็จะเป็น เซตอัศวินนะครับ ของก็จะประมาณนี้เลย ส่วนออฟก็ทั่วไปนะครับ ตัวที่ 3 ก็อาชูราคาบุโตะนะครับ มีอาวุธ 3 ดาวนะครับ แล้วก็ส่วนตาเฉพาะก็ อัพเป็นที่ 4 ดาวนะครับ เซตก็เป็นเซตสูตร การบัฟก็เป็นเน้น HP อีกอันหนึ่งเป็นโจมตีครับ แต่ว่ามันมี HP อยู่ แต่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนนะ ก็จะหาเวลาเปลี่ยนอยู่นะครับ ของก็จะประมาณนี้ ส่วนทักษะผมปลดไปแค่ 2 ช่องนะครับ ยังขาดอีกช่องหนึ่ง ต่อไปครับตัวที่ 4 ก็จะเป็น
俺には普段から怪人駆除の依頼が殺到して
แฟดประกายแสงนะครับแฟดประกายแสงผมยังไม่ได้ปั้นเท่าไหร่นะครับ
暇なお前と一緒にする。
แผ่นทักษะก็เปิดแค่ 1 ช่องเท่านั้น ก็ช่วงนี้ก็ ยังขาดการอัพดาวอยู่นะครับ ก็จะพยายามปั้นให้ โหดๆเท่ากันทุกตัวนะครับ ส่วนเซตก็จะใส่เป็นเซตอัศวินนะครับ
こいつら協調性なさそうだ。
ตัวที่ 5 นะครับ ก็จะเป็นซอมบี้แมนนะครับ ก็จะทั่วไป เซตก็จะเป็นเซตป่าเถื่อน อันนี้ผมว่าน่าจะย่อยตอนทัตสึมากิร่าง 2 เข้านะครับ ก็จะย่อยไป ให้กับทัตสึมากิ จะปั้นทัตให้สุดที่สุดนะครับ ส่วนทักษะก็เปิดไปแค่ 1 ช่อง ส่วนตัวสุดท้าย
さあ、
โบรอสที่ผมได้รีทิ้งแล้วนะครับ
俺のせいに刺激を与えてくれ。
แต่พลังก็ยังสูงอยู่
そのために来たんだ。
โอเคนะครับ เราก็มาเข้าเรื่องกันวันนี้เลยนะครับ ที่ผมบอกว่าผมจะมารีวิว ID สายงบน้อย เพราะว่ามันไม่ใช่สายฟรีนะครับ ก็คือผมเติมบ้างนิดหน่อยนะครับ มาดูว่านิดหน่อยของผมนี่มันเท่าไหร่นะ ผมก็ไม่เคยดูมาก่อนเลย มีคนในเซิร์ฟหลายคนทักมาถามว่า เฮ้ยพี่เติมไปเท่าไหร่อ่ะถึงได้ขนาดนี้ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ก็จะมาดูกันไปพร้อมๆกันเลย วิธีการดูง่ายๆนะครับ ก็เราต้องไปที่โบนัสการเติมเงินนะครับ ก็คลิกเข้าไปดูเลยนะครับ นี่สำหรับคนที่เติมไม่ถึง 8,600 แต้มนะครับ ก็คือขั้นที่ 16 วิธีการดูง่ายๆนะครับ ว่าเพื่อนๆเติมไปแล้วคนละเท่าไหร่ ดูจากจำนวนแต้มการเติมของเพื่อนๆทุกคนเลยนะครับสำหรับคนที่เติมไม่ถึง 8,600 แต้มนะครับ ของผมตอนนี้ผมก็เติมไปที่ 1,428 แต้มนะครับ ส่วน 1 แต้มคิดจากอะไรก็มาดูที่การจ่ายนะครับ ก็ 1 แต้มคิดจาก 1 แบงค์ที่เราซื้อนะครับ ทุกอย่างนะครับในเกมนี้เมื่อเราซื้อแพ็กเกจมามันจะนับเป็นแบงค์หมดเลยนะครับ ยกตัวอย่างอันนี้นะครับ ซื้อ 99 บาทนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ 21 แบงค์นะครับ ก็คือ 21 แต้มนะครับ ก็แล้วเราจะรู้ได้ไงว่า 1 แบงค์เราคิดเท่าไหร่ ก็เราเอาจำนวนเงินหารกับแบงค์นะครับ ก็จะเอา 35 หารกับ 7 นะครับ ก็ 1 แบงค์เท่ากับ 5 บาทนะครับ ก็เราก็เอา 1,428 แต้มของเรานะครับ มาคูณด้วย 5 นะครับ แล้วมาดูว่าจะได้เท่าไหร่นะครับ ก็จะประมาณ 7,140 บาทนะครับ ที่ผมเติมไป ก็สำหรับผมก็ถือว่ายังอยู่ในสายงบน้อยอยู่นะครับ เพราะสำหรับคนอื่นส่วนใหญ่ที่เป็น top เซิร์ฟเขาน่าจะเติมมากกว่าผมเยอะเลยนะครับ เหมือนคนที่มีกรอบหมู ก็จะสังเกตได้ว่าเขาว่าจะเติมไปอย่างน้อยๆคือ 40,000 อัพแล้วนะครับ เหมือนคุณเต๋านะครับ เขาก็น่าจะทะลุ 40,000 ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมเคยเห็นกรอบหมูของเขาอยู่ แล้วก็คุณ คุณ ZZZ นะครับ คนนี้ก็สุดตั้งแต่ช่วงเซิร์ฟเปิดใหม่ๆเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว ID ของผม ที่ถือว่าเติมน้อยนะ ผมถือว่า ID ผมน่าจะเติมน้อยที่สุด ของเหล่า top เซิร์ฟทั้งหลายนะ ผมคิดว่าแบบนั้นนะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกัน ถ้าเกิด top เซิร์ฟคนไหนดูอยู่ก็ช่วยคอมเมนต์ด้วยนะครับว่าแต่ละคนเติมเกิน 8,600 แบงค์ไปเป็นที่เรียบร้อยหรือยัง แต่สำหรับผมก็ยังไม่เกินนะ และผมคิดว่าของผมก็น่าจะไม่วันเกินด้วย ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิว ID ของผมวันนี้ ก็มาบอกให้เพื่อนๆหลายคนทราบนะว่าผมเติมไปกับเกมนี้ประมาณเท่าไหร่แล้วนะ ก็หลังจาก ส่งท้ายผมก็จะมาสุ่มของ ให้ดูอีกเหมือนเดิมนะ อันนี้ก็ประสานไปก่อน ช่วงนี้ผมไม่ค่อย เพราะว่า จะไม่ค่อยสนใจได้การ์ดบัฟระดับ S เฉย มาลุ้นออฟกันหน่อยนะครับ ได้ HP ถือว่าก็แย่เหมือนเดิมนะ ผมอยากลุ้นอีกนิดนึง อันนี้สายฟ้า โจมตีกับโจมตีไม่สุดนะครับ มาเฟีย แย่สุดๆครับ สุดท้ายป่าเถื่อนครับ ผมอยากได้โจมตีสัก ชิ้นที่ดีๆ ได้โจมตีกับ HP ก็ไม่สุดอีกแล้วนะ แล้วก็ผมจะสุ่ม การ์ดตัวเหลืองด้วย เพราะช่วงนี้ผมก็ไม่มีอะไรสุ่มนะ ก็สุ่มไปเล่นๆ มันจะได้ของดีในคลิปบ้างหรือเปล่าไม่รู้นะ ช่วงที่ผมเปิดคลิปสุ่มนี้ผมไม่ค่อยได้ของดีเลยครับช่วงนี้ แต่ถ้าเกิดเป็นการสุ่มนอกรอบนอกคลิปนี้ผมได้ของดีอยู่นะ ดูดิครับ 3 รอบไม่ได้ SR สักตัวหนึ่ง โอ้โห บูไฟ ได้บูไฟมาปลอบใจนะ
行くか。噂の尻尾を掴んでやる。
มันน่าจะไม่ออกแน่เลย โอเคครับหมด ก็สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็สวัสดีครับ
One, two, three, come on!